ก็ได้ตกไปที่อืมหลุม หลุมไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ลองหันหลังไปดู เฮ้ยนี่มันที่ใหม่นี่หว่าแล้วอะไรเด็กๆนะช่างมันก่อนแล้วนี่ป้ายอะไร ตรงนี้ มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย ทุบดูดีกว่า โอ้โหว้าว very good ผมก็ เอาไอ้ปุ่มเนี่ยไปเปิด พอผมเปิดประตูไปดู เอ้ หุ่นยนต์ตัวสีแดง ผมลองไปหาข้อมูลมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะครับ มันคือ เขาเรียกว่าเอลโมนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเจอไปก็คือ อุ้ยตกใจ ตัวที่ผมเจอไปนั้นก็คือ Blue Elmo ส่วนตัวนี้คือ Red Elmo นั่นเอง มันคุ้นๆนะชื่อแม่นด้านบน แล้วทำไมมึงถือบล็อกเนี่ย มึงบั๊กปะเนี่ย โอเค แม่ม อันนี้ของคืออะไรเนี่ย ไปกลับไปที่เดิมก่อน โอเค ทอยเหรอ ของเล่น ของเล่นนะ ของเล่นนะ เปิดเสียงแป๊บ โอ้ชิบ มีที่แอบ ที่แอบแอบก่อน มันจะขยับไหมเนี่ย โอ้โห ชัดเจนเขาโอ้โหมันเดินหากู มันเดินหากู มันเอลบลูเอลโมเลย อืม อ่ะฮะมันกลับไปยืน นี่คือ โอ้ มีเสียงเพลงด้วย สับสวิตช์ เอ้ย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอ้ชิ ขยับเริ่มยัง โอ้โห โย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  โอ้ชิ Help me to what to do I am the master ว่าแล้วมึงไว้ใจ โอ้ยโอ้ยตีตีตี โอ้ยแอบ โอ้ย อุ้ยชีมันจะกี้โฆษณาแล้วแม่งยังอยู่ตรงนี้อีกอ่ะไปดิ ไป โอ้ยเดี๋ยวมึงถือบล็อกอีกแล้วเหรอ โอ้ยมันเจอมันเจอมันเจอโอ้ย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 หนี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 ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี โอ้ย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  หวังว่าจะไม่เห็นนะ มันจะไม่เห็นผมใช่ไหม มันจะไม่เห็นผมใช่ไหม โอ้โห มันยืนนิ่ง เครื่องพังไปแล้ว เครื่องมันพังไปแล้ว โอ้โห ชัดเจน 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 กูว่าแหละไว้ใจไม่ได้ เลดเอลโม เปิดประตูไปใหม่ ดูก่อนดูดูมันก่อน อ่ะฮะ เปิดประตูไป แอบก่อนแอบก่อน รู้สึกว่าเวลามันเห็นผมแล้วมันจะตามผมไปทุกที่เลยนะ มันไม่เหมือนบลูเอลโมที่แบบว่าพอผมแอบในตู้อะ โอ้โห โอเคครับแม่ง โฆษณาโคตรเลี้ยวบล็อก แอบแอบปิดก่อนปิดก่อนต้องต้องดูมันก่อนว่ามันจะทำอะไรต่อ เรือด้านหลังนะมันคือของเล่นที่เป็นม้าแล้วก็มีดอกป๊อปปี้อีกแล้ว มีเสียงเพลงเปิดสวิตช์ ไปดิ ผมว่ามันจะไม่เห็นนะ โอ้โหเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวหวังว่ามันจะไม่เห็นนะ มึงยังไม่ขยับตอนที่กูออกไปใช่ไหม มันมันกลับไปใช่มันกลับไป เห็นทุกคนชอบคลิป อันนัวมากเลยยี่สิบยี่สิบซับไปแล้ว เปิดไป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  ไป แล้วก่อนนะอ่าตามกูมาใช่ไหมเฮีย เฮีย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  โอ้ยชีต นี่อะไรเนี่ยวิธีการรับมือเลดเอลไอ้เหี้ยมันมาเทคนไม่ได้ทำมันตามคนไปทุกที่เหี้ยแล้วไง เหี้ยมันจะตีผมมันจะตี โอ้โห เหี้ยทันตาเนี่ยกลับก่อนกลับก่อนกูว่าแล้วมึงไว้ใจไม่ได้เลดเอลโม วิ่งด้วยความเร็วแสงเพื่อกลับไปอ่านอีกทีว่าแน่ใจหรือเปล่าหวังว่ามันจะแยกไปอีกทางนึงกับผมนะ ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ชิตอ้าฮะ โอ้ฮะ อุ้ยแอบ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 ก่อนเหี้ย อ้า โอ้โห โอ้โห มันไม่ตามผมมาเลยใช่ไหมไม่ตามผมมาแล้วใช่ไหม มีเสียงเพลงกันเราระทึก อือฮึ อือฮึ โอ้โหเมื่อกี้มันไปไหนของมันโอ้มันรู้สึกแหลกมาก ไม่นะ run มันแหลกจังเว้ย ชิปทางตันแอบ แอบหวังว่าจะไม่หันมานะ หวังว่ามันจะไม่เห็นกูนะ แค่หวังว่านะครับ ผมหวังว่ามันจะไม่เห็นผม หวังว่ามันจะไม่เห็นผม โอ้มันไม่เห็นผมด้วยแล้วมันกลับไปที่เดิม ใช่ไหมโอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โอ้ โอ้โห มันรู้สึกแหลกยังไงก็ไม่รู้ มันกินสเปคชิบหายเลย โอ้โห โอ้ โห โอ้โห Oh no bro Oh shit และมันก็เห็นผม มันก็เห็นผมอีกแล้ว มันก็รีบใส่เกียร์หมามาหาผมทันที แล้วผม อ่ามันแหลก เออ โอ้ยมันแหลกมากทุกคน และผมก็ได้ ตกลงไปที่หลุมไหน หลุมไหนกูก็ไม่รู้แต่กูตก